อิเมโคปะในายสมันโตเตระสาสังขาริเสสะธรรมาอุเดสังหะกัจฉันติสั่เจตนิกาสุกาวิสัตถิอัญญตระสุบิันตาสังขาริเสโสโยปะนาภิกุโอตินุปาริณะเตนะกิเตนะมริกามีนะสัทธิงเณสังจะกังสมะปัญยะหัะกังวาเวิณิกังวาอัญญตระสวาอัญญตระสวาคัสปะรัมสันังสังขาริเสโส โยปนภปิโกโอติโนยปริเนเตนะกิเตนะมติกามังดุทุลหิวาจหิโอภาสิยะยะธาตังยุวายุวติงเมธุนุปสัญญุยตายสังขาริเสโซ โยปันภิบกุโอตินุปาริมาเตนะกิเตนะมะตกามะสัสันดิกตกามาปาริจาริยาจะวันังภาสีเอตระกังบาจินิปาริจาริยานังยามาดิสังสีละวันตังกัลยาณธรรมังปรหะมะจาริงเอเตนะธรรมีนะปาริจาริยติเมตุนุปัสนยุติเตนะสังขาดิเซโซ โยพนภิกขุสังจริตังสมปัญญายิทิยาวะบุริสัมติปุริสัจฉวาธิเมติญจายะทเนวาจาระตะเนวอันธมโสตังขันนุยกายเปสังฆาดิเสโส สัญญาจิกาจักระพนาบิกุณะกุติงการเรียกมะเนนอาสามิจังอตุเดสังพามานิกาการทับบันทัตตะริดังพามานังดิคาโซดาวาดสสะวิดัติโยสุกัตตาวิดัตถิยาติอริยังสัตตันตระภิกขุอภินีตบ่าวุตุเดสนายะเตหิภิกขุยิวัตุนเดเสตตบังกนารัมหังสปริกขมณังสารัมเหเกภิกขุอัตุสมิงอปริกขมเนสัญญาจิกาจักระกุติงการเรียภิกขุวะอันนบิเนยวุตุเดสนายะพามานังวะอริกามีสังขาริเสโซ มหัลกัมปนาภิกุณาวิหารังคารยะมเนนัสสัตสามิกังอตุเดสัมภิกุอภินีตบัตุเดสนายะเตหิภิกขุยวัตุงเดเสตบังนารัมหังสบริกมนังสารัมเพเกภิกขุวัตโตสมิงอปริกกมเนมหัลกังวิหารังคารยะภิกขุวะอนัมภินิยัปุเดสนายะสังขาดิเสโซ Jawapanang piku-piku doso apa tito amurakena paragi gena tambina anutang menang imam ma parah macawria cawiyenti tato perena semegena semungga hia manua semungga hia manua amurakan cewetang adhi huti piku cado sang pati hati sang hadi seso jawapanang piku-piku doso apa tito anyak hagi yasa adhi korong nasa desang le samatang upadaya